ครับเจอกับเบลเนาะต้องเจอรถหล่อนะครับวันนี้เนี่ยสถานที่อาจจะแปลกตานิดนึงนะเพราะวันนี้เราอยู่ที่บอกเลยว่าเบลต้องทำคันนี้นะเพราะเป็นต้นแบบให้พี่ๆในใจหลายๆคนเนาะพี่ๆในเพจเบลแน่นอนนะครับเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะพี่ๆนะนี่ เข้าดูใกล้ๆได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนตำแหน่งแรกดูเต็มๆแบบเนี้ยใส่อะไรบ้างนะครับล้อแม็กกับยางนะครับใส่ล้อแม็กแต่งเข้าไปล้อแม็กตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนสเปคของเขาเนี่ยล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับออฟเซ็ตลบอยู่ที่สิบแปดกำลังดีแล้วตรงเนี้ย คำว่า Ranger เนี่ยน้องเบลพี่ขอเป็นสีแดงจัดให้เลยครับมันจะออกมาแบบนี้เลยซึ่งด้านหน้าดำตัดแดงด้านข้างก็จะเป็น feel เดิมคือดำตัดแดงนะไฟแต่งที่เหมือนไฟของรุ่น Wildtrak ตัวขับสี่รุ่นท็อปเนี่ยแบบนี้เลยพี่ๆลองดูโคมมันจะเป็นรูปตัว E แบบนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับเจอกับเบลเนาะต้องเจอรถหล่อนะครับวันนี้เนี่ยสถานที่อาจจะแปลกตานิดนึงนะเพราะวันนี้เราอยู่ที่ ปั๊มแห่งหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับวันนี้มาพาไปชมรถของพี่เกมนะครับจัง เอฟ ซี จากจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนะสปอร์ตสีดำแต่งแนวสีดำตัดแดงนะครับเท่จริงๆนะคันนี้บอกเลยว่าลงตัวสุดๆเลยนะครับแบบคันนี้เลยนะ ต้องบอกเลยว่าพี่เกมสั่งเบลตั้งแต่แรกเลยนะว่าน้องเบลพี่อยากได้ชุดแต่ง Wild แล้วก็ล้อยี่สิบนะครับแล้วก็ดูแบบไม่ต้องล้นเกินไปเบลก็เลยจัดเซตแบบนี้ให้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะพี่ๆนะนี่ เข้าดูใกล้ๆได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนตำแหน่งแรกด้านหน้าเนี่ยดูเต็มๆแบบเนี้ยใส่อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เลยเขาเรียกว่ากระจังหน้าทรง Raptor v หก นะอ่าพี่ๆลองดูให้กล้องแผ่นนะครับ F O R D แบบนี้เลยนะฮะทำสีดำตัดสีแดงอันนี้เป็นการ request ของพี่เกมนะนะพี่เกมสั่งให้เบลทำสีนี้เลยนะครับ มันจะรับกับตัวด้านบนนี่พี่ๆลองมาดูใกล้ นะฮะตัวนี้เขาเรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นรูปม้าสีแดงมัดแตงตรงนี้เลยนะฮะ เห็นไหมมันจะเข้ากับตัวกระจังด้านหน้าเป๊ะๆเลยนะฮะอีกจุดอีกจุดหนึ่งนะที่เป็นจุดไฮไลท์นะครับเขาเรียกว่าชุดแต่งนะครับของ Y นะดูข้างล่างเลยนี่ อ่าชุดแต่งของ Y เนี่ย ตรงเนี้ยครับบอกเลยว่าถ้าเกิดจากโรงงานเดิมๆเนี่ยถ้าเป็นสีนี้นะอ่าลองแพนดูได้เลยครับตรงเดิมๆโรงงานจะเป็นสีนี้แต่สามารถทำสีได้นะแต่ว่าพี่เกมบอกว่าเนี่ย แบบนี้เข้าแล้วเนาะเพราะมันจะเข้ากับตัวรถแล้วมันทำให้ดูคางเนี่ยเต็มๆมากขึ้นนะครับผมอ่าโอเคด้านหน้าเนี่ย เต็มเท่ๆแบบนี้นะมาดูด้านข้างกันนะครับโอเค อ่าด้านข้างเนี่ย ใส่ชุด Y เข้ามานะครับ เนี่ยเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับหกนิ้วเนี่ยหนาๆเลยเนาะใหญ่ๆแบบนี้เลยสังเกตดูนะครับเป็นหกนิ้วแบบเรียบนะคล้ายๆทรง Raptor นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งด้านล่างนี้นะฮะให้ดูเลย เขาเรียกว่าตัวล้อแม็กกับยางนะครับใส่ล้อแม็กแต่งเข้าไปล้อแม็กตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนสเปคของเขาเนี่ยล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับออฟเซ็ตลบอยู่ที่สิบแปดกำลังดีแล้วก็สีจะเป็นสีดำตัดสีแดง Red Candy แบบนี้นะเป็นรูปตัว Y เนาะเขาเรียกว่าแม็กกัน Y นั่นเองเป็นของ A Vampire พี่ๆนะ แล้วก็รับกับยางต้องบอกก่อนตัวนี้ใส่ยางที่เป็นยาง Otani นะครับ เอส เอ สองพันหนึ่งนะสเปคยาง สามสิบสามคูณสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะบอกเลยว่าลงตัวกับล้อแม็กยี่สิบมากๆเลยนะแล้วก็ ถ้าเกิดใส่ตัว oversize เนาะต้องใส่ปีกนกด้วยนะครับ เนี่ยปีกนกสีแดงแบบนี้ของโย่งนะเพื่อปรับองศานะครับเนี่ยบอกให้ว่าลงตัวแล้วต้องขับดีด้วยนะ feeling ต้องดีด้วยนะครับเท่แล้วหล่อเท่แล้วต้องใช้งานได้ดีนะอันนี้ แล้วก็ด้านข้างนะอีกจุดหนึ่งที่ พี่เกมบอกว่าน้องเบลพี่ขอดูแบบสติ๊กเกอร์หน่อยแล้วพี่เกมสั่งเบลบอกว่าตรงเนี้ย คำว่า Ranger เนี่ยน้องเบลพี่ขอเป็นสีแดงได้ไหมเพราะว่าด้านหน้าสีแดงเนี่ยมันจะตัดกันพอดีรับกันพอดีจัดให้เลยครับมันจะออกมาแบบนี้เลยซึ่งด้านหน้าดำตัดแดงด้านข้างก็จะเป็น feel เดิมคือดำตัดแดงนะแล้วก็มีสาบลายสีเทามาด้วยนะครับทำให้ดูเข้าๆกันเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยบอกเลยว่าใส่พวก เอ่อเบ้ารองมือจับคิ้วกันศาสตร์ให้อยู่แล้วนะหรือไม่แม้แต่กระทั่งราวหลังคาที่ไม่มีในรุ่นสปอร์ตนะน้องเบลก็ใส่ให้นะครับทำสีดำนะครับเห็นไหมเท่ๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ด้านท้ายกันบ้างนะ รถคันนี้บอกเลยว่าหล่อจริงๆนะครับหน้าข้างแล้วก็ท้ายด้วยด้านท้ายก็ใส่ในส่วนของตัว เขาเรียกว่าครอบกระบะเข้าไปครอบกระบะสีดำตัดแดงแบบนี้เลยนะแล้วก็มีอะคริลิกด้านล่างนี้พี่ลองดู อะคริลิกเป็นตัวนูนสามมิตินะครับมันจะเป็นตัวนูนขึ้นมานะเท่ๆแบบนี้เลย นะครับ ในส่วนของกันชนท้ายนะครับรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาให้มาอยู่แล้วนะครับเป็นแบบนี้เลย นะฮะ ด้านหลังเนี่ย feeling ลงตัวแบบนี้เท่ๆแบบนี้อีกจุดหนึ่งที่พี่เกมบอกว่าอยากได้ไฟแต่งแบบที่เป็นไฟเนี่ยเข้ามาดูใกล้ได้เลยครับ ไฟแต่งที่เหมือนไฟของรุ่น Wildtrak ตัวขับสี่รุ่นท็อปเนี่ยแบบนี้เลยพี่พี่ลองดูโคมมันจะเป็นรูปตัว E แบบนี้ นะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูไฟ เห็นไหมเป็นโคม แอล อี ดี นะ full set นะครับมีเฉพาะในรุ่นขับสี่นะครับแต่คันนี้คือรุ่นสปอร์ตเบลก็ใส่ให้ตามที่พี่เกมขอนะครับ คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมเป็นสีดำเนาะรุ่นสปอร์ตนะครับใครชอบรถหล่อๆแบบนี้นะแบบพี่เกมเนี่ย โทรเข้ามาหรือทักหาเบลได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง ห้า หก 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 นะครับ คุยกันง่ายๆสบายๆตามสไตล์เบลอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกรถการแต่งรถการจัดไฟแนนซ์นะครับวันนี้เนี่ยมาใน พื้นที่ที่แปลกตานิดนึงนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าเบลต้องทำคันนี้นะเพราะเป็นต้นแบบให้พี่ๆในใจหลายๆคนเนาะพี่ๆในเพจเบลแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เบลขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ารถหล่อๆรอพี่อยู่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ